เต็มใจเสนอ เกร็ดเด็ดเคล็ดลับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราเกร็ดเด็ดเคล็ดลับค่ะ
เกร็ดเด็ดเคล็ดลับ
วันนี้เราก็มีเคล็ดลับดีๆ จะมาบอกให้ทุกคนได้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
เกี่ยวกับเรื่องการดับกลิ่นถุงเท้าด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ
ติดตามกันเลยค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ
อุปกรณ์นะคะง่ายๆเลยก็มีถุงเท้าที่เหม็นมาก แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็ขันใบเล็ก แล้วก็กระมังสองอันนะคะ ที่ใส่น้ำเปล่าไว้กับน้ำแฟบไว้นะคะ วิธีแรกนะคะก็คือนำถุงเท้านะคะ มาซักตามปกติค่ะ กับน้ำแฟบที่เราเตรียมไว้นะคะ ซัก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 แล้วเราก็นำถุงเท้าค่ะมาใส่ไว้ในนี้ แล้วก็เทน้ำส้มสายชูลงไปค่ะ แช่ทิ้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้ว แล้วเราค่อยไปนำ
คอยเสาชื่อหัน
นำไปซักในน้ำเปล่าค่ะ
กลางเกาะของ
นี่ค่ะ
ไหนไล่จำตัวยามนะฮะ ที่เฮียนฮะ
พอเราแช่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนำแล้วก็บิดน้ำออกนะคะ แล้วก็นำไปซักในน้ำเปล่าค่ะ
เอาตัวยาว
เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้ถุงเท้าที่ไม่มีกลิ่นอับ แล้วก็ใหม่อีกด้วยค่ะ
แล้วเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะ ว่าทำไมเราถึงใช้น้ำส้มสายชู เราไปดูกันเลยค่ะ
เกร็ดความรู้ น้ำส้มสายชู มีคุณสมบัติขจัดกลิ่นได้อย่างไม่มีที่ติ เพราะว่าน้ำส้มสายชูมีกรดแอซิติก ที่ช่วยในการขจัดคราบ และความเปรี้ยวของน้ำส้มสายชูนั้น ยังช่วยในการดูดกลิ่นอับอีกด้วย
Yeah, yeah, yeah. แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
แปลกแต่จริง บอกฉันสิว่า